นี่นะฮะบรรยากาศตอนตอนนี้นะฮะ เราก็ได้ขึ้นมาถึงนี่นะครับผมนะฮะที่ที่จอดแล้วนะครับผมที่จอดรถตรงนี้แล้วนะฮะ นี่นะฮะลานจอดรถนะฮะกว้างมากนะครับผมนะฮะ นี่มาดู นะฮะ จอดรถเยอะนะครับที่จอดรถนะครับผมนะฮะ คนเยอะนะฮะ ครับผมสุดยอดนะครับผมนี่คือทีมงานของเรานะครับผมนะฮะ อ่าเราก็จะตามนะฮะตามไป นะครับผม ครับผมเท่าไหร่นะเฮีย เท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ฮะ ป๋าดูอะไรนี่ ฮะมันคืออะไรป๋าเนี่ยฮะเอาเหรอ โอ้สุดยอดนะ
มีวัดของบุรีรัมย์เยอะมากดูดิ
เหรอ อืม
แต่ละที่มีประวัติศาสตร์
อืม
น่าค้นหา
อืม อ่ามาดูผู้ชายคนนี้นะฮะผู้ชายคนนี้ก็ซื้ออะไร ซื้ออะไรเฮีย
เดี๋ยวเรามาไล่ดู
หาซื้ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวหาซื้อกำลังจะดูก่อนว่าจะซื้ออะไรดี
อ๋อ
มีดาบก็สวยนะ
โอ้ยลุมกันที่นี่ได้ตรวจก่อนเขาเลยเป็นลม
มีเยอะนะครับวันนี้เรา
<laughs> ไม่ต้องรอ
บอกก็สวยนะ
รู้สึกวูบลงไปเลย แรกเลย เราไม่เคยเป็น
เฮียเฮียเฮีย
ไหน
ก็เนี่ยฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะนี่ สวยนะฮะ ของขายก็เยอะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ขา ต้องเราต้องเดินให้ทันนะครับผมนะฮะทีมงานเราอยู่ข้างหน้านะครับผมนะฮะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆตรงนี้นะครับผมนะ บรรยากาศสวยมากครับผมนะครับ นี่ ไป บรรยากาศนะครับผมนี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาพมันอาจจะสั่นๆต้องขอโทษด้วย
ช่องโหว่ข้างบน
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาที่ นี่นะฮะบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมนะ สุดยอดนะครับ <coughs> นี่คือเขาพนมรุ้งนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบันไดโอ้อากาศดีมากเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ สวัสดีครับคุณพี่มาจากไหนเหรอครับนี่ มาจากไหนเหรอครับ
จากโคราช
เอ้าเหรอครับ ผมมาเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่พาคุณหญิงมาเที่ยว
อ๋อ มากับ อ๋อมากับใครครับนี่
คุณหญิง
อ๋อเหรอครับผมโอเคครับ อันนี้คือกฎระเบียบนะครับผมนะฮะนี่นะฮะนี่ก็คือ ป้อมเอ่อเก็บตังค์ป้าป้าพี่พลอยอ่าครับผมนี่ใครมาก็คือ
โอ้ยได้บาทแล้ว
ก็คือต้องเสียค่าผ่านยี่สิบบาทต่อทุกคนใช่ไหมครับผม
ค่าบำรุง
ใช่ไหมฮะ
เฉพาะคนไทยยี่สิบต่างชาติหนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อคนคนต่างชาติ
หนึ่งร้อยบาท
โอเคครับผม
ค่ะ
ตามคลิปเลยนะครับคนไทยยี่สิบบาทต่างชาติหนึ่งร้อยบาทนะฮะหน้าตาบัตรก็จะประมาณนี้นะครับมาเที่ยวกันนะครับผมนะฮะ <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าตาบัตรผ่านนะครับผม
ตามหัวหลังผมมาไม่ใช่คนไทยนะครับ
<laughs> นี่นะ
นะครับพี่
ยี่สิบบาทนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผม
เสียงสั่นมากกว่านี้นะ บอกว่าอย่ากินมีน้ำตาล
นั่นเลย
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เมื่อไหร่จะไปนั่งกับเพื่อนๆคะ
แป๊บแป๊บหนึ่งครับผม
เร็วนะครับเยโฟ
ครับผมนะฮะ
มันย้อนแสงไหมอะยิง
ฮัลโหลแป๊บนึงแป๊บนึง
เนี่ยมีคนทำเข้ามา
โอ้ยสวยคนดูโซน
ต้องจัดระดับให้ถูก
ฮะหายแล้วเหรอ
หายแล้ว
ฮะยังไม่หนึ่งสองซ้ำเลย
ป๋า
ของ
อะไร
นะฮะนี่เราตอนนี้เราก็กำลังถ่ายรูปนะครับผมนะฮะเอ่อเป็นรูปน่าจะเป็นรูปความสำเร็จของคลิปนี้นะครับผมนะฮะประมาณนี้นะฮะ
เอานะ เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัส
เมื่อยแล้ววะ
โอเคหรือยังครับผม
ยัง
สุธีไลฟ์สดไหมเนี่ย
เปิด
เยี่ยม
หนึ่ง
ได้แล้วค่ะ
สุดยอดนะครับผมสำหรับ
เอาเราจะของมาทายคือที่ถ่ายต่อ
นะฮะ มาถ่ายให้มา
ไม่ค่ะ
เอาเหรอจริงๆเขาไม่ถ่ายสุดยอดนะครับ
แล้วอยู่หันอย่างนี้ก็ได้หันหน้าเข้าอย่างนี้ก็ได้
ใมันจะขึ้นไปจอมปราสาทมันมันทะลุปราสาทไปอีกทะลุไปโน่นอีก
บรรยากาศนะครับผม
ใหญ่ได้เติบอยู่ อ๋อต้องประตูนู้นใช่ไหม ใช่มันมีประตูหนึ่ง
ตรงที่มันถ่ายนะพี่ที่ว่าพระอาทิตย์มัน ตรงป่อง
นี่นะฮะตอนนี้เราเดินขึ้นมานะฮะได้แค่ทางเข้าตรงนี้นะครับผม นี่นะ บรรยากาศนะครับผม อากาศดีมากนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าขึ้น โอ้บันไดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมบันไดเนี่ยฮะอุ้ย นี่ฮะ บันไดสูงชันนะครับผมนะฟ้าบนะฮะผมก็จะขึ้นบันไดนะครับปั๊บมานะครับ โอ้หินเยอะมากนะครับ หินเยอะครับผม ขึ้นมาถึงนี่ก็จะเป็นบันไดไม้ เป็นไม้นะครับเมื่อกี้เป็น หินครับ นี่นะฮะ คนก็เยอะนะครับผม
อันนี้กลับวันนี้ วันนี้กลับ
ก็อย่าลืมนะครับผมนะฮะ
ไม่ดูเลย ว่าแล้วธรรมดามันไม่เมื่อยหรอก
สุดยอด
เอาละ
อันนี้พระเอกหน้าขี้เลยเหรอ
ยิ้มหน่อยยิงยิ้มหน่อย
ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปรวมนะฮะผม ประมาณนี้นะฮะ
เอาเก๊กๆหน่อยเราเก๊ก
ตกลงพี่จะมองกล้องนี้หรือพี่จะมองกล้องนี้
อ๋อนั่นแหละ
ไม่เหมือนเคนภูมิภูมิสักคนเลยอยู่เนี่ย
โอ้ย จะได้ถ่ายไม่อีก
เนี่ยว่าหญิง
เอาละค่ะได้สิบกว่ารูปแล้ว
สุดยอด
บอก โอ้โหแอบถ่ายตั้งสิบกว่ารูปนั่นน่ะเคน
อ๋อตก
โอเคนะครับผมนะฮะ
เคน เคนหมวย
ตอนนี้เราก็อยู่ปราสาท
เอามาแล้ว
พนมรุ้งนะครับผมนะ
มาแล้ว
ก็คือ
กำลังมัน
เราก็ ข้างบนเนี่ยฮะท
นี่ที่ที่
ี่เราจะขึ้นไปนะเห็นปลายเจดีย์ไหมฮะนะปลายเจดีย์ข้างหลังผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับผมนะฮะ ว่า บรรยากาศข้างบนนะครับผมเป็นยังไงนะฮะตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงนี่แล้วก็เหนื่อยพอสมควรนะครับผมข้างหลังเรา ตามไปเลยครับผม มา นี่
ไอ้หญิงเอาหน้ามาโผล่นิดนึง
ไม่เห็น
อ่ะ
ย่อหน่อยย่อหน่อย
หนึ่งสอง
นี่คือเราถ่ายรูปนะครับเมื่อกี้แค่แห้งหมดแล้วนะครับ <laughs> ไปนะฮะเราก็เดินทางกันต่อเลย
ไม่ใช่
let's go นะครับผมนะฮะ
ศิลาใจกลางเหรอ
นี่
ฮะ
ศิลาใจกลางเหรอแล้วมันซุดมันมันถึง
ก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ดูถึงคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะฮะ
ฟังมาถ่ายทำครับ ฮะขอถ่ายถ่ายทำหนังอะนะเอออยู่ตรงนี้ความ
เส้นทางของการเดินทาง
ใช่
เขาพนมรุ้งนะครับผมนะ
ใช่
รู้สึกว่าโคศกเมื่อยแล้ว
เหนื่อยนะครับผมนะฮะ
โอ้สุด
เหนื่อยมากนะเห็นข้างหลังผมไหมฮะปลายแหลมๆนะฮะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนนะครับผมนะฮะว่า บรรยากาศข้างบนนั้น จะมีความตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายเรา
พอพอพอ
รอเราอยู่นะครับผม
พอกูมีประโยชน์มันจะบอกถ่ายให้หนูหน่อยค่ะ
นี่ประมาณนี้นะครับผมนะฮะว้าว
ตอนนี้นางเอกกำลังจะโพ
นี่คือบันไดที่เราจะขึ้นไปนะฮะ
จะเกยตื้นนะ
ก็ประมาณว่า ชันอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะ
เอามือออก
อ่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไป อ่า ตามผมมาเลยอู้ร้อนเหนื่อย มากๆนะครับผมนี่นะ
สวยมากเลย
ไหนเราดูหน่อยเขาอ้วน
นี่นะฮะ
มึงอ้วนอยู่แล้วดิมึงดีไทยไหนมึงก็อ้วน
ทางเดินบันไดนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ
อ้วนหายยังไงให้มันอ้วน
ทางมันก็ชันนะครับผมชันมากนะฮะมันก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
หายยังไงให้มันอ้วนเนี่ย
นี่
ก็มึงอ้วนอยู่แล้วไหม
นี่นะฮะ
เสียวางเลย
ผมไปซะเนาะบอกหามบอกลงมาเด้อสิปล่อยให้
ได้ไหม
ลงอยู่นี่ล่ะ
นี่นะฮะ
โอ้โหเด็กก็ขึ้นมาได้ดูสิ
บันได ทางขึ้นนะครับผม
เหนื่อยไหมลูก
นี่ เราก็มาถึงตรงนี้นะครับผมนะฮะ
อยู่ไสล่ะ อีหลีบ่ล่ะ
นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวตอนที่ลงนะฮะผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมว่าตอนที่เรา มองลงไปข้างล่าง ต่ำที่สุดเนี่ยฮะเราจะมองเห็นคน
หนึ่งคน
แค่ไหนนะครับผมว่าคนคนที่เรามองอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ อ่า จะตัวแค่ไหนนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ดูบรรยากาศยาวๆนะครับผมนะก็อย่าลืม นะครับผม
เนี่ยภาพนี้นะเนี่ยสวย
เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตรงนั้นอีกนะครับผมนี่
มาไม่สวย
ข้างล่างนะครับผมมอง
ยิงไปไหน
ยิงไป
นี่ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะฮะ อ่านี่นะครับผมอีกหนึ่ง
ฮะ
ทีมงานของเรานะครับ ทางที่เราเดิน
สุเทพ
นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับผมเขาก็เออ
เอาท่าแบบไหนดิ
เขาก่อนก่อนด้วยเหรอ
เคนภูภูมิ
ยอดนะฮะ
เดี๋ยวนะพี่ รอนะพี่รอไหม
ตอนผัว
นี่
ตอนนั้นเคน
ทางที่เราเดินลงมาเมื่อกี้เอ้ยคือเดินขึ้นมาไม่ใช่เดินลงมา
พี่พลอยถ่ายกล้องไหม
เดินขึ้นมาเมื่อกี้นะฮะ
อ่าโน่นไอ้ยิงไปนั่งดมยาหมอง
มันสูงชันแล้วก็ตอนนี้นะฮะข้างหลังผมตรงนั้นนะครับผมก็จะเป็นยอดของ เขาพนมรุ้งนะฮะเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับผมว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้นนะครับผมไปกันเลย นะฮะ
เฮ้ยลองถ่ายลงไปข้างล่างเลยดิสวยเนาะข้างล่างเนาะ เออทำไมข้างล่างมันสวยจัง
นี่นะฮะทีมงานของเรานะครับผมกำลังแอบรอกันนะครับผมนะฮะ
ใช่แอบรอกัน
นี่นะครับ โอ้บรรยากาศ
โอ้สวยมากครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
มือไม่ตกเลย
สวยมาก
ที่มือ
ถ่ายรูป
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปกันไหม ยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับ
ก็เนี่ยครับพอดีว่าพี่ๆเขาก็มาเที่ยวเหมือนกันนะครับเนี่ยโทษนะครับมาจากทางมาจากที่ไหนล่ะครับ
ไม่สวยมาก
โทษนะเออมาจากที่ไหนกันล่ะครับผมจังหวัดอะไรล่ะครับ ฮะ
อ๋อคนไทยเหรอ
อ๋อปักโคนชัยเนาะครับเนาะอ๋อครับฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมช่อง YouTube ครับผมสุธีเฮฮาพากินพาเที่ยวนะครับผมนะฮะกดติดตามด้วยนะครับผม
กดไลค์
กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอุ้ยมีแต่คนสวยๆเลย มาจากมาจากเอ่อมาจากโชคชัยทุกคนเลยใช่ไหมครับนี่โอ้ปากโคนชัยนะครับผมพูดไปนะปากโคนชัยนะครับโอ้ตายแล้วเล่นมกครับผม <laughs> อ่าครับผมนะฮะโอ้ยนะครับผม มากันเป็นครอบครัวนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม นะฮะนี่ก็ประมาณนี้บรรยากาศนะครับผมนะข้างบนสนุกสนานครับ
ได้
เดี๋ยวผมจะพา ไปต่อกันเลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมโอ้สุดยอดนะ แสงไม่ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ผมได้แค่นี้นะฮะแสง นี่นะฮะบรรยากาศที่อยู่ข้างบนแล้วนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม มีสระน้ำนี่ตรงนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นฐาน ฐานข้างล่างนะครับผมนี่ครับ เป็นฐานข้างล่างนี้ ที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะครับผมนะฮะ นี่นะ ภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะคน เดี๋ยวผมจะไปรีวิวชัดๆให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยฮะ ข้างล่างนะครับ นี่ นะฮะ <coughs> โอเค ไปกันเลยครับผม